สวัสดีคะ่ะวันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มการติดตามเพจของ facebook กันค่ะเพื่อนเพื่อนท่านใดอยากเพิ่มยอดการติดตามนะคะดูวิธีการนี้ตามมาลได้เลยนะคะวิธีการง่ายงเข้าสู่เว็บไซต์นะคะคลิกลิงจากด้านล่างเข้ามากันได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmpg h แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการเลยเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงค่ะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆตลอด24ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะเพื่อนๆท่านใดค่ะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะหรือสามารถตรวจสอบบริการก่อนได้ตรงนี้เลยค่ะกดเข้าใช้งานกันไปได้ตรงนี้เลยนะคะกดสมัครกันได้ตรงนี้เลยะคะ่ะใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลจีิงรหัสผ่านนะคะก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะกดสมัครกันไปได้เลยหรือสมัครผ่าน ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะเชื่อมต่อจากมิวได้เลยค่ะแต่หากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะเคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับกันได้เลยค่ะกดเขาใช้งานกันไปได้เลยตรงนี้นะคะเข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะด้านในสุดตรงนี้นะคะด้านในสุดตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยก็เลือกสรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะเลือกเป็น Facebook กันก่อนค่ะหมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นติดตามนะคะหมวดหมู่ของติดตามเพจจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยจะเป็นตัวนี้นะคะ ในส่วนบริการด้านนค่ะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลือกกันไปได้เลยนะคะตัวนี้จะมีเรทราคาการรับประกรันคุณภาพแตกต่างกันไปนะคะขอเลือกเป็นตัวนี้นะคะ7 7 9 5ค่ะตัวนี้1นึ่พันการติดตามในราคา55บาทเองนะคะส่วน,นตัวนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันไปได้เลยเลือกโพสที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยขอเลือกโปรไฟล์เพจนี้นะคะต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะยอดเดิมอยู่ที่102นะคะนำลิงก์ไปวางกันได้เลย ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอ,อยู่ที่10ใส่กันไปหนึ่ง้อยเลยนะคะในราคาห้าบาทเองนะคะกดส่งกันไปเลยค่ะตอนนี้นะคะทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะเราก็ตั้งรอยอยขึ้นกับสักครู่หนึ่งค่ะย้อนกลับไปดูหนะ้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะหน้านี้ทั้งหมดจะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะจะเป็นรายละเอียดนะคะของแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่กันตรงนี้เลยนะคะสามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย ด้านตรงนี้นะคะด้านหน้าสุดตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์นะคะสามารถนำเลขตัวนี้ส่งให้แอดมิตีตรวจสอบกันได้นะคะ เขามาสู่ช่องทางการเติมเงินกันแล้วนะคะช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง4ช่องทางกันเลยตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกนเคียร์โคดต,ตัวนี้ได้รับโบนัส2%นะคะก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะอังเปาวอลเลตตัวนี้นะคะชิพเอตตัวนี้ด้านในนะคะมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกด้วยการก็เลือกสัญไซต์บริการกันไปได้เลยคริปโตตัวนี้นะคะสําหรับรเพื่อนๆท่านใดโอนเงินจากต่างประเทศนะคะตัวนี้ง่ายได้ที่สุดเลยค่ะและมีทูมอนิวเว็ตด,ด้วยนะคะไปดูหน้าบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยค่ะและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้เลยสามารถดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปต่างๆตรงนี้ได้เลยค่ะกดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะและสามารถสร้างคําสั่งซื้อได้ที่น้านนี้เช่นกันแนะนําเพิ่มตรงนี้นะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้นะคะกดลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลยทุกๆการตั้งเงินของเพื่อนๆนะคะเราจะได้รับโบนัส5เปอร์เซนกันเลยค่ะ โจวช่วยเหลือตรงนี้นะคะพเพื่อนๆท่านใดนะคะมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไหลขึ้นชา้าสักนิดนึงสามารถนาเลขออเดินนะคะจากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะก็เลือกกันไปได้เลยนะคะสามารถนำรูปมาวางกันได้ตรงนี้เลยค่ะหรือจะสะดวกเร็เรวก็คลิกตรงนี้เลยนะคะเข้าไลนา์เพื่อติดต่อกับทางแอดมินได้โดยตรงเลยนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะเพื่อนเพื่อน,นท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาแล้วอยากรู้ยอดเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานะบ้างส่วนหรือยกเลิกนะคะก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้รองรับทั้งของ google play และ app store เลยสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะและมีบริการเช่าเว็บด้วยสามารถอ่านรายละเอียดกันได้เลยคะ่ะ ในตอนนี้นะคะยอดการติดตามเพจได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะเพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมา,มากๆเลยค่ะใช้เวลาไม่นานเลยนะคะราคาก็ถูกมากๆเลยด้วยลองไปเลือกดูรายละเอียดเกากใช้งานกันนะคะ